มาทำความรู้จักพันตำรวจเอกภาคภูมิพิศมัยมือปราบหลายคดีดัง มาทำความรู้จักพันตำรวจเอกภาคภูมิพิศมัยมือปราบหลายคดีดังสู่หนึ่งในทีมคลี่คลายคดีสารวัตรสิวตำรวจน้ำดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จากกรณีที่พันตำรวจเอกภาคภูมิพิศมัยรองผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ พบกสสพสี่หนึ่งในชุดสืบสวนคลี่คลายคดีสารวัตรสิวหรือพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงโพสต์ข้อความอย่างเข้มข้นตอนหนึ่งว่า เพื่อนตำรวจกลุ่มหนึ่งที่เมื่อเกิดเหตุกลับช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีทำลายพยานหลักฐานไม่ช่วยเหลือตำรวจบาดเจ็บพฤติกรรมเกินกว่าที่จะรับได้ทรยศต่ออาชีพศักดิ์ศรีตำรวจของคนเหล่านั้นหมดไปนับแต่วินาทีนั้น พันตำรวจเอกภาคภูมิถือเป็นตำรวจน้ำดีอีกนายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปจากคดีเปรี้ยวหั่นศพสมัยดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนชาวเน็ตขนานนามให้ว่ามือปราบหน้าหยก พันตำรวจเอกภาคภูมิชื่อเล่นว่าหนึ่งจบหลักสูตรโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ห้าสิบสองเติบโตสายงานสืบสวนและปราบปรามยาเสพติดมีบุคลิกสุภาพเรียบร้อยทำงานเก่งแบบดุดันสามารถปิดคดีสำคัญได้หลายคดีเช่นคดีฆ่าปลัดอบจังหวัดขอนแก่นซึ่งมีผู้ต้องหาเป็นถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งคดีแอมไซยาไนด์คดีเปรี้ยวหั่นศพและล่าสุดเป็นหนึ่งในชุดสืบสวนคลี่คลายคดีสารวัตรศิว ขอบคุณภาพ เฟซบุ๊ก พันตำรวจเอกภาคภูมิ พิศมัย ความในใจพันตำรวจเอกภาคภูมิพิศมัยชุดสืบสวนคลี่คลายคดีสารวัตรศิว ความในใจพันตำรวจเอกภาคภูมิพิศมัยชุดสืบสวนคลี่คลายคดีสารวัตรศิวลั่นความจริงมีหนึ่งเดียวไม่คิดเพื่อนร่วมอาชีพจะทรศักดิ์ศักดิ์ศรีตำรวจ วันที่ สิบแปด กันยายน หกหก พันตำรวจเอกภาคภูมิพิศมัยรองผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ พบกสสพสี่หนึ่งในชุดสืบสวนคลี่คลายคดียิงสารวัตรสิวหรือพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กพันตำรวจเอกภาคภูมิพิศมัยระบุว่า คดีกำนันนกเป็นคดีหนึ่งที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้เป็นหนึ่งในทีมสืบสวนเพื่อแสวงหาพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความจริงเหมือนหลายๆคดีที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ได้พบทำให้สะเทือนใจเสียใจและหดหู่ใจที่ตำรวจดีๆต้องเสียชีวิตตำรวจได้รับบาดเจ็บตำรวจต้องตกเป็นผู้ต้องหาซึ่งล้วนแต่เป็นพี่เพื่อนน้องหลายคนเคยทำงานร่วมกันบางคนเป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกันต้องได้รับผลกระทบจากคดีนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกตั้งคำถามจากประชาชนในหลายๆเรื่องจากเรื่องนี้แต่เมื่อความจริงปรากฏพยานหลักฐานในหลายๆเรื่องได้บอกถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นนอผมเชื่อว่าไม่มีตำรวจคนใดที่อยู่ในงานจะคาดคิดว่าจะเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นเพราะเกิดขึ้นซึ่งหน้าอย่างรวดเร็วปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อเหตุการณ์ของแต่ละคนจึงแตกต่างกัน แต่เพื่อนตำรวจกลุ่มหนึ่งที่เมื่อเกิดเหตุกลับช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีทำลายพยานหลักฐานไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุไม่ช่วยเหลือตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บพฤติกรรมแบบนี้เกินกว่าที่จะรับได้ทรยศต่ออาชีพศักดิ์ศรีตำรวจของคนเหล่านั้นหมดไปนับแต่วินาทีนั้น สำหรับผมเขาเหล่านั้นไม่ใช่ตำรวจอีกต่อไป ส่วนตำรวจที่ไม่ได้ทำหน้าที่ของตนก็คงเป็นหน้าที่จะต้องชี้แจงว่ามีเหตุผลอย่างไร จึงได้ละเว้นหน้าที่เช่นนั้นขอชื่นชมตำรวจที่ได้เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและทำหน้าที่ที่ควรทำซึ่งจะเห็นว่ายังมีตำรวจที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อีกมาก ในการทำงานสืบสวนตลอดชีวิตราชการที่ผ่านมาผมจะยึดถือเสมอว่าต้องแสวงหาพยานหลักฐานเพื่อยืนยันตัวผู้กระทำผิดให้ได้รับโทษแต่สิ่งที่ต้องทำคู่กันไปคือต้องค้นหาพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคนที่เกี่ยวข้องในคดีด้วยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมการสืบสวนในคดีนี้แม้จะลำบากใจแค่ไหนอาจจะมีคนที่มองต่างตำหนิว่าไม่ช่วยเพื่อนไม่รักตำรวจผมต้องขอโทษนะครับผมคิดว่าการสืบสวนสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพเพื่อทำความจริงให้ปรากฏสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนเท่านั้นจึงจะรักษาองค์กรและส ดักศรีของตำรวจอีกกว่า สองแสน คนให้ดำรงอยู่อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นที่เชื่อมั่นและศรัทธาของประชาชนต่อไปได้ กำนันนกความจริงมีหนึ่งเดียวทีมสืบสวนสอบสวน ขอบคุณที่มา เฟซบุ๊ก พันตำรวจเอกภาคภูมิ พิศมัย